ก็สวัสดีครับจากช่องสถานีรถไถ นะครับ วันนี้ก็จะรีวิวอีกรอบหนึ่ง สำหรับเจ้า หกพันหกร้อย ที ห้า ตัวนี้นะครับ นี่ชุดใบมีดด้านหน้าอย่างหน้าเป็นขอบสิบหกนะครับ ตัวเครื่องเป็น ที ห้า บี ห้า มืดๆหน่อย นะครับยางหลังกระทะหลังเป็น ขอบสามสิบ นะครับ นี่ด้านหลัง ตอนนี้จะเหลือแต่ ตัวรถนะครับกับด้านหน้า นะครับ ส่วนชุด ชุดหลังถ้าลูกค้าอยากจะได้ เดี๋ยวเราหาให้ได้ครับไม่ว่าจะเป็นหางสามหรือหางเจ็ดแต่ณตอนนี้เดี๋ยวลงไว้แค่ขายตัวรถกับด้านหน้าก่อน ครับ เอกสารเป็นเล่มทะเบียนพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับตอนนี้นะครับส่วนคลิปการทำงานเราลงไปให้ดูเยอะแล้วทั้งดันดิน นะครับแล้วก็ไถ ครับ ยังไงก็ ฝาก หกพันหกร้อย ที ห้า ไว้ด้วยครับสำหรับใครที่หาใช้งานนะครับกำลังเหลือๆนะครับเครื่องดี นะครับ ระบบไฮดรอลิกดี นะครับ ก็สนใจก็โทรมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่งหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า รถอยู่นครสวรรค์นะครับมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนได้เลย นะครับราคาก็เปิดไว้อยู่ที่ไม่ถึงสามสิบ นะครับ สำหรับ ก็จะได้ตามตามรูปนี้ นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ